สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นการเมืองเดือดการเมืองร้อนก็ยังคงระอุอย่างที่เคยเป็นไปไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นเนี่ยหลังจากที่หลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมประเดประดังมาทั้งเรื่องของพรรคเพื่อไทยครับท่านได้ทำการแถลงนั้นเนี่ยจะจับมือกับภูมิใจไทยอะไรประมาณนี้ในการจับขั้วตั้งรัฐบาลใหม่นี้เพราะเป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าสิ้นสุดบั้นปลายนี้จะจัดตั้งได้หรือจะจัดตั้งไม่ได้นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมส่งผลให้มวลชนเดือดครับท่านคือกลุ่มทะลุวังนะครับท่านผู้ชมก็ได้ไปบุกพรรคเพื่อไทยนั่นเนี่ยค้านให้ไม่ให้จับมือกับภูมิใจไทยแล้วก็ทวงสัญญาหมอชลน่านลาออกจากหัวหน้าพรรคอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวบ้างก็ลั่นแล้วเนี่ยเห็นด้วยนะเนี่ยเพราะว่าการประท้วงหรือว่าการทำอะไรแบบนี้นี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานแล้วอีกบางส่วนหนึ่งล่ะอีกบางส่วนหนึ่งนี่ก็บอกว่าเห็นด้วยนะเนี่ยแต่ว่า อ่าไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่ในการแสดงออกอะไรประมาณนี้เออบ้างก็ไม่รู้จะแหลงผือนะครับท่านผู้ชมก็เป็นหลายฝักหลายฝ่ายกันเลยทีเดียวครับท่านไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยหลังจากเพื่อไทยภูมิใจไทยแถลงตั้งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมตั้งต้นสองร้อยสิบสองเสียงมั่นใจดึงเสียงเพิ่มได้แน่อะไรประมาณนี้ที่พรรคเพื่อไทยนี้ก็เกิดปรากฏการณ์ตามที่แถลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองครับท่านโดยเพื่อไทยขอบคุณภูมิใจไทยตอบรับคำเชิญร่วมตั้งรัฐบาล ชลน่านย้ำแถลงไม่มีสองลุงแต่ไม่ปิดกั้นอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าหลังจากนี้นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปควบคู่ขนานมากับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนาวาตรีศิธาธิวารีแห่งพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ตอนนี้นั้นก็เริ่มออกมาประกาศแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีกระแสข่าวลือหนาหูไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวจากเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยประมาณว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติเพื่อไทยเนี่ยมีการตั้งคำถามนะครับท่านผู้ชมว่าจะร่วมไปเป็นฝ่ายค้านกับก้าวไกลหรือว่าจะเป็นรัฐบาลกับเพื่อไทยอะไรประมาณนี้โดยรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติไม่มีพรรคสองลุงอะไรประมาณนี้ก็อาจจะไปร่วมหรือไม่นะครับท่านส่งผลให้วันนี้นาวาตรีศิธาธิวารีหรือว่าพี่ปุ่นนั่นเองโดยไปไม่ไปด้วยครับท่านศิธาธิวารีลั่นไทยสร้างไทยเนี่ยสลับขั้วเมื่อไหร่ก็พร้อมทิ้งพรรคเมื่อนั้นทิ้งพรรคแน่อะไรประมาณนี้โดยบอกว่าการสลับขั้วย้ายข้างย้ายฝั่งเมื่อไหร่เนี่ย อ่ารอประกาศสัญญาณจากพรรคอยู่นะเนี่ยถ้าย้ายข้างย้ายขั้วเมื่อไหร่ผมก็พร้อมมากเช่นกันแค่เสียดายเลขสมาชิกลำดับที่ศูนย์เก้าเก้ากับสงสารความรู้สึกของน้องๆคนรุ่นใหม่ที่ได้ทำงานร่วมก่อตั้งพรรคกันมาด้วยกันผมได้คุยกับคุณหญิงสุดารัตน์หรือว่าคุณหญิงหน่อยตั้งแต่ให้เข้ามาช่วยพรรควันแรกแล้วขอทำพรรคการเมืองที่เป็นที่พึ่งหวังของประชาชนเพื่อให้เสีย เพื่อให้การเสียมารยาทที่เคยเสนอ Advanced เอ็ม โอ ยู ของผมนั้นไม่กลืนน้ำลายตัวเองซึ่งผมเชื่อว่าเป็นวิธีเดียวที่จะขุดลากถอนโคนเผด็จการให้เลิกยุ่งเหยิงกับประชาธิปไตยศิธาธิวารีขอยืนยันในหลักการเดิมถ้าไทยสร้างไทยไปเนี่ยศิธาไม่ไปนะครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์บ้านเมืองก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่าน ถามมีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะมีลุงหรือไม่มีลุงนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ประวิตรครับท่านไม่ใช่ชูวิทย์นะเนี่ยได้จัดงานฉลองวันเกิดล่วงหน้าครับท่านโดยวันเกิดของประวิตรนี้รู้สึกว่าวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าโดยวันนี้ประวิตรไว้เฮ้ยเผยเป็นลางหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยประวิตรจัดงานฉลองวันเกิดล่วงหน้าอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วโอ้ยเมืองไม่พออีกไม่ใช่โอ้ยตายแล้วกูผิดผิดประวิตรฉลองงานวันเกิดล่วงหน้าอายุเจ็ดสิบแปดปีเผยเนี่ยนอนนอนไปแล้วอาจจะไม่ตื่นขึ้นมาก็ได้ในวันพรุ่งนี้ใครจะไปรู้ฉะนั้นขอให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพและรักใคร่กันให้ดีอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้อาจจะเผยเป็นลางหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจอีลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางตอนนี้หลังจากที่กลุ่มทะลุวังได้ไปบุกพรรคเพื่อไทยนั้นก็ได้มีคนคนหนึ่งนะเนี่ยของพรรคภูมิใจไทยจำไม่ผิดเนี่ยเป็นรองหัวหน้าพรรคหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนามสกุลรัชกิจประการนะครับท่านผู้ชมผมจำได้แต่นาทีรัชกิจประการแต่อันนี้จำชื่อไม่ได้กันตันหันแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าก็ได้มีการลงมาเผชิญหน้ากันเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นกลุ่มทะลุวังนำโดยบุ้ง หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจก็ได้ทำการถือโทรโข่งนั้นเนี่ยออกมาบอกเนี่ยภูมิใจไทยเออจะไปร่วมกับเพื่อไทยเนี่ยจะไปร่วมกับภูมิใจไทยได้อย่างไรอะไรประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยโควิดเนี่ยไอ้นั้นไปกี่จุดๆนะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้ก็เป็นเสียงที่แตกออกมาเป็นสองฝั่งนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าเนี่ยโอ้เชียร์กลุ่มน้องๆนะเนี่ยและอีกบ้างส่วนหนึ่งล่ะอีกบางส่วนหนึ่งนี่ก็บอกว่าเชียร์กลุ่มน้องๆนะเนี่ยแต่ว่าการแสดงออกมาวันนี้นั้นไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่ถามทำไมเหรอจ๊ะมันจะดูแย่มากกว่าเสียนะครับท่านผู้ชมก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปไม่หยุดยั้งครับท่านแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเสรีพิสุทธิ์นี้หลังจากที่เคยออกมาลั่นนะครับท่านผู้ชมว่าก้าวไกลพังเพราะเชื่อด้อมส้มอะไรประมาณนี้ทัวร์ก็สนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวจากวีรบุรุษนาแกตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนใหม่แล้วถามเปลี่ยนเป็นอะไรอะไรจ้าเปลี่ยนเป็นวีรบุรุษนาเกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นั่นเนี่ยถามทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านบ้างก็เป็นวีรบุรุษนาปังไม่รู้ว่าจะทำนาปังหรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้ก็ยังคงออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวบางคนก็สงสัยนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีการกลับมาจับขั้วเดิมแปดพรรคร่วมนี้อาจจะมีการเฉดเสรีพิสุทธิ์ออกไปหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านจากแปดพรรคร่วม เอ็ม โอ ยู นั้นก็อาจจะเหลือเจ็ดพรรคหรือเปล่านั้นตอนนี้ก็ยังคงไม่มีสัญญาณนะครับท่านผู้ชมในการที่จะมาจับขั้วรัฐบาลเก่าท่ามกลางประชาชนทั้งหลายครับท่านก็ได้เรียกร้องนั่นเนี่ยให้เพื่อไทยนะครับกลับมาร่วมกับแปดพรรคร่วมเดิมอะไรประมาณนี้และอีกบางส่วนหนึ่งล่ะอีกบางส่วนนี้ก็บอกว่าเดินหน้าต่อไปนะครับท่านผู้ชมในการจัดตั้งรัฐบาลให้เรียบร้อยแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้มีสถานการณ์เร่งด่วนเข้ามานะครับท่านผู้ชมหลังจากหมอเหรียญทองและศิระเจนจาคะหรือว่าศิระวิ่งทะลุเมนนะครับท่านไม่ใช่ทะลุม็อบแต่อย่างใดหลังจากเคยวิ่งหนีม็อบกลางสภานั่นเนี่ยแล้วก็ต่างๆนานามากมายก่ายกองจนกระทั่งโดนเสรีพิสุทธิ์เล่นนะครับท่านผู้ชมหลุดจากการเป็นสสอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็เป็นอย่างไรต่อไปจ้าวันนี้โดยโดนอีกคดีนะครับท่านผู้ชมฟันโทษคดีหมิ่นศิระเจนจาคะครับท่านโดยตอนนี้หมอเหรียญทองซออวมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจ เจอคุกอีกรอบครับท่านห้าปีปรับ หนึ่งแสน บาทหมอเหรียญทองแน่นหนาอะไรประมาณนี้โพสต์หมิ่นศิระอดีตสสพลังประชารัฐว่าเป็นไอ้อะไรสักอย่างหนึ่งกอไก่สระอุ้ยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่หนุ่มกรรชัยนะครับท่านสระอุ้ยแล้วก็บอกว่าเป็นไอ้นักอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่เสรีพิสุทธิ์เคยบอกกลางสภาเนี่ยเฮ้ยนั่งลงไอ้นักอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคดีครับท่านที่หมอเหรียญทองเจอก็อ่วมไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวศาลสั่งจำคุกห้าปีปรับ หนึ่งแสน บาทหมอเหรียญทองหลังโพสต์หมิ่นศิระเจนจาคะบอกเป็นกุ้ยแล้วก็อดีตนทนชอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ให้การให้รอลงอาญาสองปีครับท่านเหตุอะไรจ้าถึงรอลงอาญาบอกว่าสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศนี้ไว้นะครับท่านผู้ชมไปเราก็นั่งนึกอยู่ประมาณสี่สิบห้านาทีครึ่งแล้วถามได้นึกออกไหมไม่รู้เหมือนกันครับท่านมันก็อีลุงตุงนางบานปลายนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์วันนี้นั้นยุ่งเหยิงอลวนอลเวงมากอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวท่ามกลางตอนนี้พรรคเพื่อไทยจะไปรอดหรือจะไปไม่รอดในการจัดขั้วรัฐบาลใหม่นี้ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นั้นเนี่ยไพศาลพืชมงคลครับท่านอดีตคนสนิทประวิตรแล้วก็รู้สึกว่าเป็นที่ปรึกษาประวิตรแต่ก่อนนั้นเผยเพื่อไทยรับไม้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยหนักหน่วงไฟกำลังลามลามเข้าภูมิใจไทยแล้วก็ศักดิ์สยามที่ตอนนี้กำลังถูกความหลังไล่ล่านะครับท่านผู้ชมหลังจากปปชมีมติอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมก็ไม่อาจจำได้ถามทำไมมึงไม่จำโอ้ย เวลาน้อยนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยก่อนหน้านี้ชูคู่ช่วยยามนะเนี่ยไพศาลพืชมงคลก็ได้บอกออกมาเป็นลางๆนะครับท่านผู้ชมว่าเนี่ยอาจจะสอบมีแผนหรือไม่นะครับท่านผู้ชมในการที่จะยุบพรรคก้าวไกลอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะทำให้การเลือกตั้งไกลกว่าเกินโมฆะอะไรทำนองนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้คือ This is a ปลานะครับท่านผู้ชมหรือว่า This is a fish นั่นเองอันนี้คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบครับท่านกินคู่กับน้ำพริกมันปูก็จะอร่อยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทควบคู่ขนานมากับลูกหยีฉาบเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมแอลมอนด์มีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีครับท่านทวนส่วนทุเรียนทอดนี้ก็หนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชมมันทุกหยดสดทุกวันครับท่านขอบคุณมาอย่างไม่หยุดไม่ยั้งส่วนอันนี้เสื้อ Nut View นะครับท่านผู้ชมตัวละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งอยากจะสนับสนุนช่องนั้นก็เออสั่งซื้อกันเข้ามาได้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นะเนี่ยผมก็เลิกหวังอะไรไปหลายๆอย่างแล้วนะครับท่านผู้ชมในการตั้งความหวังนี้ถามทำไมโอ้ตั้งความหวังไปเรื่องมันก็คารากับสังนะครับท่านผู้ชมโดยผมก็ทำหน้าที่เต็มที่แล้วครับท่านแม้มันจะยังไม่ดีพอสำหรับใครบางคนหรือว่าใครคนอื่นหลายๆคนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้เศรษฐาทวีสินนะครับท่านผู้ชมหลังจากโดนชูวิทย์ออกมาแฉอะไรประมาณนี้นิติกรรมอำพรางอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแล้วก็ได้โดนแฉกลับนั่นเนี่ยสำหรับชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ถามปมไหนจ้าปมประเด็นที่ว่าเคยจะไปขายที่ดินอะไรประมาณนี้ให้แสนสิรินะครับท่านผู้ชมสุดท้ายดีลล่มครับท่านดินแห้วอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็เลยเอาเรื่องนี้มาเป็นสาเหตุหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่วันนี้ครับท่านเศรษฐาทวีสินนั้นเนี่ยได้ส่งทนายทำการยื่นฟ้องนะครับชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เรียกจำนวนเงินห้าร้อยล้านบาทปมอะไรวะเนี่ยเออเอออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆครับท่าน ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นั่นเนี่ยเปิดใจที่แรกไว้เฮ้ยตุลาคมนี้เตรียมบินไปอังกฤษไม่ได้หนีศึกแฉเพื่อชาติแต่ว่าไม่รู้ว่าแฉเพื่อชาติที่แฉเพื่อใครนะครับท่านผู้ชมเราก็งงอยู่ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่เพื่อไปพักฟื้นประคับประคองชีวิตจากเนื้อร้ายก้อนโตเกินห้าเซนติเมตรที่ตอนนี้รักษาไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าศึกรอบนี้จะเป็นอย่างไรมีการตั้งคำถามต่างๆนานานะเนี่ยว่าชูวิทย์เนี่ยออกมาแฉตอนนี้ได้ตรงเวลาเหลือเกินแล้วจะยังไงจ้ามันก็จะมีการเตะหมูเข้าปากหมาใครบางคนหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมผมก็อยากให้ใจเย็นๆกันไว้นะแล้วมึงขยิบตาทำไมขยิบตาโชว์ว่าใจเย็นๆแล้วก็จะต้องขยิบตานะครับท่านผู้ชมบริหารกล้ามเนื้อครับท่านถามกล้ามเนื้อส่วนไหนส่วนตานะครับท่านผู้ชมส่วนยายไม่ได้เกี่ยวในเรื่องนี้ก็ต้อง let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้มาขยายผลเรื่องของม็อบทะลุวังนะครับท่านผู้ชมหลังจากหมอเหรียญทองก็โดนศิระเจนจาคะไปอีกคดีหนึ่งแล้วนั้นโดยหลังจากกลุ่มทะลุวังอันนี้ข่าวสดพาดหัวแบบนี้นะเนี่ยกลุ่มทะลุวังบุกป่วนเพื่อไทยค้านจับมือภูมิใจไทยทวงสัญญาหมอชลน่านให้ลาออกจากหัวหน้าพรรคครับท่านโดยมีการสวมชุด พี พี อี โปรยใบปลิวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ทำการอะไรอีกหลายๆอย่างนะเนี่ยแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าสุดท้ายก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลออนไลน์นะครับท่านผู้ชมบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้นี้ไม่ค่อยเหมาะสมถามทำไมเหรอจ้าถ้าไปแบบสุภาพสุภาพกว่านี้นะเนี่ยมันจะดูเป็นต่อมากกว่านะครับท่านไม่ใช่เป็นต่อที่เป็นละครที่เออเคยออกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าจะดูดีกว่าและแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าบางส่วนก็บอกว่าเนี่ยโอ้สมควรแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะสิทธิเสรีภาพนี้เป็นของทุกคนครับท่านสามารถแสดงออกได้และบางพวกล่ะบางพวกบอกว่าสิทธิเสรีภาพมันมีได้นะเนี่ยแต่ว่าเกินขอบเขตไปมากก็ไม่ดีครับท่านแล้วก็มีการอ่าใบปลิวนะครับท่านผู้ชมอะไรต่างๆนานาให้หมอชลน่านนะเนี่ยที่เคยประกาศจะลาออกหากจับมือสองลุงแล้วก็โจมตีอนุทินชาญวีรกุลอะไรประมาณนี้พร้อมกันนี้ยังได้ฉีดแอลกอฮอล์ใส่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมโปรยใบปลิวมากมายไม่หยุดหย่อนครับท่านทางนี้เมื่อการแถลงข่าวเสร็จนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการรู้สึกว่าปิดพรรคหรือว่าอะไรทำนองนี้นะครับท่านดักสกัดเส้นทางเข้าออกของพรรคไม่ให้อนุทินหรือว่าภูมิใจไทยออกอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเทรนทวิตเตอร์ก็ตามมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านหลังจากผมได้ไปส่องนั้นเนี่ยก็อย่างที่แถลงเรียนบอกไปแล้วครับท่านบางก็เห็นสมควรนะเนี่ยบ้างก็บอกว่าโอ้ทำแบบนี้จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่พร้อมกันนี้นะเนี่ยรู้สึกว่าเออจากที่ผมได้ไปส่องในทวิตเตอร์นะครับท่านผู้ชมมีการปาพลุหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเฉี่ยวกระบาลหัวนักข่าวไปเล็กน้อยถึงปานกลางส่งผลให้นักข่าวคนนั้นไม่ทราบว่าจากช่องไหนเว้ยเฮ้ยเดือดจัดนะครับท่านได้ทำการลุกขึ้นบอกว่ามึงเป็นอวยอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับท่านถามเรื่องอะไรเรื่องว่าเป็นนักข่าวสำนักไหนอะไรประมาณนี้แต่ว่าได้มีการห้ามกันอย่างชุลมุนเลยนะครับท่านแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่ใช่นักการเมืองนะเนี่ยใจเย็นไว้ก่อนถามเขาคือใครคือนักข่าวครับท่านแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรต่อไปบ้างจ้าโดยตอนนี้หลังจากชูวิทย์เป็นมะเร็งอะไรนะก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับท่านหรือว่าเด็ดพี่นั่นเองโชว์รูปชูวิทย์จับมือเศรษฐาทวีสินเจรจาซื้อที่ดินก่อนส่งเอกสารไปเตือนความจำนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายการดิวซื้อที่ดินนี้ก็แห้วนะครับท่านเราไม่รู้ว่าตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นี้ออกมาอะไรประมาณนี้โดยภาพการเจรจาครับท่านการ ซื้อขายที่ดินที่บริษัทแสนสิริเมื่อวันที่แปดกันยายนปีหกห้านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ได้ปรากฏมีภาพครับท่านแต่ภาพนี้เอาเด้งขึ้นมาไม่ทันนะครับท่านผู้ชมก็เป็นภาพของนายเศรษฐาทวีสินครับท่านแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยแล้วก็นายชูวิทย์ส่งผลให้ตอนนี้มีการตั้งคำถามอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวชูวิทย์แฉเพื่อชาติหรือว่าแฉเพื่อใครบางคนก็สนับสนุนนะเนี่ยบางคนก็ไม่สนับสนุนนะครับท่านผู้ชมก็แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายครับท่านก็ไปที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนผมนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีตอนนี้วางตัวยากอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวส่วนหลังจากเพื่อไทยเตรียมแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลกับภูมิใจไทยเย็นนี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับท่านสี่โมงครึ่งนี้แล้วก็เป็นอย่างไรจ้าอ่าก็รู้สึกว่าผนึกกำลังนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางเสียงเรียกร้องของบรรดาประชาชนหลายกลุ่มกันเลยทีเดียวบ้างก็บอกว่าเนี่ยดีแล้วเดินหน้าต่อไปเดินหน้าเพื่ออะไรจ้าเพื่อให้ได้คะแนนเสียงนะครับท่านผู้ชมต้องชิงตำแหน่งนายกก่อนให้ได้อะไรประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไอ้ปิดสวิตช์สามปอนี้ก็ค่อยว่ากันไปแล้วอีกเรื่องนึงล่ะอีกบางคนนึงล่ะอืมอีกบางกลุ่มนี้ก็ไม่สนับสนุนนะครับท่านผู้ชมในการที่สลัดแปดพรรคร่วมเดิมอะไรทำนองนี้เพราะมีกระแสข่าวหนาหูนะครับท่านผู้ชมพังพูเข้ามาในหูผมบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดมีการกลับมา เอ็ม โอ ยู ใหม่แปดพรรคนี้ตอนนี้อาจจะเหลือเจ็ดพรรคหรือเปล่าถามพรรคไหนที่จะโดนสกัดไปวะเออพรรคเสียงเดียวนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะเนี่ยวีรบุรุษสุดๆกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้ก็เป็นสถานการณ์ที่วุ่นวายนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ครับท่านไม่ปิดทางนะเนี่ยชัยธวัฒน์ตุลาธนครับท่านบอกเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยจับมือกันอีกครั้งชี้ประชาชนไม่อยากเห็นตั้งรัฐบาลพลิกขั้วนะครับท่านพลิกขั้วที่ว่านี่คือพริกลอลิงนะครับไม่ใช่ว่าพริกขั้วที่เอาไปปั่นเอาไป เอ่อทอดอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชม โดยห่วงตั้งรัฐบาลไม่ราบรื่นครับท่านได้นายกจากขั้วอำนาจเดิมมองคุณสมบัตินายกประชาชนตัดสินใจผ่านการเลือกตั้งมาแล้วอะไรทำนองนี้อันนี้ก็ออกมานะครับท่านผู้ชมหลายกลุ่มหลายกวนกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับข่าวข่าวนั้นเนี่ยบ้างก็บอกว่าจากวิโรจน์ลักษณะอดิศรนั้นเนี่ยห่วงเพื่อนจะมีปัญหาห่วงโดนล่อไปหลอกอะไรประมาณนี้ให้เพื่อนกลับมาดีกว่าแล้วทางด้านช่อพนิกาเป็นอย่างไรบ้างครับท่านหลังจากไปออกรายการของอาจารย์ยิ่งศักดิ์คนดังตั้งเทียนแล้วเนี่ยบอกว่าเนี่ยก้าวไกลจะมีการโหวตให้เพื่อไทยอะไรไหมประมาณนี้ช่อพนิกานะครับท่านถ้าผมจำไม่ผิดนี่ก็ได้บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดโดนผัวทิ้งไปแล้วหรือว่าอะไรประมาณนี้เราควรจะไปปูผ้าปูที่นอนให้อีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมจำมาครับท่านถามทำไมมึงต้องจำมาเออโค้ดข่าวไว้แล้วก็หาไม่เจอครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็เป็นที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ประชาธิปัตย์ครับท่านน่าจะพังพลาดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากสัญญาณในการเลือกพรรคเออหัวหน้าพรรคคนใหม่นี้ก็ยังหาไม่ได้โดยการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ของประชาธิปัตย์นี้ถ้าเกิดใช้เออมติเดิมนะครับท่านผู้ชมไอเสียงสสเนี่ยจะได้สัดส่วนจำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านแล้วไอ้พวกไม่ได้เป็นสสล่ะก็จะได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้ากับว่าถ้าเกิดสมมติมีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเมื่อไหร่แล้วก็องค์ประชุมครบเมื่อไหร่นะครับท่านมันจะมีการปาแฟ้มลากเก้าอี้ไม่ใช่ โอ้ยอันนั้นในสภานะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นที่แน่นอนกันเลยทีเดียวว่ากลุ่มของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลุ่มของนายชวนหลีกภัยนั้นจะพ่ายแพ้ให้กับกลุ่มของนายนิพนธ์บุญญามณีเอ่อนายอะไรวะเนี่ยอะไรแล้วที่บอกว่าเลขาธิการก้าวไกลเฉลิมชัยศรีอ่อนศรีแก่นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะทำการยึดพรรคได้อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยส่งสัญญาณแตกหักหรือไม่ไม่มีใครรู้นะครับท่านผู้ชมนอกจากเฉลิมชัยศรีอ่อนที่เคยบอกว่าเนี่ยก้าวอะไรวะประชาธิปัตย์ได้คะแนนน้อยกว่ารอบที่แล้วนี้จะลาออกแล้วก็ ตามข้อบังคับพรรคอะไรประมาณนี้สันดานสามัญสำนึกล้มประชุมไม่เคารพกติกาของพรรคปากบอกพื้นที่เป็นของคนรุ่นใหม่แต่คนรุ่นใหญ่จะขวางทุกเรื่องไม่ได้อ่าก็ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้มีกระแสข่าวกระเซ็นกระซาบเข้ามาในหูผมครับท่านบอกว่าเนี่ยมีการให้องค์ประชุมนะครับท่านที่สามารถที่จะมาร่วมการประชุมอะไรประมาณนี้ได้ไปเที่ยวที่ประเทศสปป.ลาวนะครับท่านอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่นะเนี่ยผมต้องเติมไว้ด้วยถามทำไมต้องเติมหรือไม่ไว้ด้วยดักไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวข้อมูลผิดพลาดแล้วก็มันจะพังกันใหญ่ครับท่านติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมโดยได้สิ้นไปแล้วครับท่านขอ ไว้อะไรมาณจุดนี้ด้วยสำหรับศาสตราจารย์ดรนิธิเอียวศรีวงศ์นะครับท่านผู้ชมนักประวัติศาสตร์ชื่อดังกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยหลังจากที่ได้มีโอ้หลายเรื่องออกมานะครับท่านผู้ชมในมุมมองการเมืองไทยนี้อ่านได้เฉียบแหลมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็ยังเห็นดีๆอยู่นะครับท่านแต่มาวันนี้ก็สิ้นไปอีกหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ขอเสียใจแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีถามมึงไม่รู้จะทำอย่างไรนี้หลายเรื่องแล้วนะเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องว่าผมจะเอาข่าวไหนดีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้พูดไม่ถูกใจฝั่งหนึ่งก็จะโดนทัวร์ลงพูดไม่ถูกใจอีกฝั่งหนึ่งก็จะโดนทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมวางตัวยากอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวตอนนี้ต้องเป็นกลางไว้ก่อนครับท่านด้านนกสินใจอะไรกันวะเนี่ยโผล่มาเจอนะเนี่ยคอมเมนต์อีโมจิไหว้หลังประยุทธ์ครับท่านส่งพวงหลีดให้ม้าอรนภานะครับท่านหลังจากม้าม้าอรนภานี้สูญเสียแม่ของเธอไปในวัยเก้าสิบเก้าปีอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาเป็นหลักในการอ่านนะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อกี้เปิดมาเห็นพอดีครับท่านส่วนอันนี้เจอแล้วโดยสิ้นแล้วครับท่านปัญญาชนคนสำคัญของประเทศไทยนิธิเอียวศรีวงศ์เสียชีวิตด้วยวัยแปดสิบสามปีอะไรนิธิเอียวศรีวงศ์นะครับท่านนักประวัติศาสตร์และปัญญาชนคนสำคัญของประเทศสิริรวมอายุแปดสิบสามปีครับท่านก็เป็นการจากไปนะครับท่านผู้ชมสร้างสร้างความเศร้าหมองให้กับบรรดาประชาชนทั้งหลายที่ติดตามการเมืองในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งกันเลยทีเดียวในการเปิดหูเปิดตาประชาชนให้ตาสว่างอะไรประมาณตอนนี้ไม่รู้ว่าจะแถลงอะไรต่อดีแล้วก็ต้องขอกราบเรียนมาณที่นี้แต่ไม่ใช่นายสนธิยาสวัสดีแต่อย่างใดแต่สนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้มีหลากหลายมากมายก่ายกองจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม